สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้สวนลุงกล้านะครับ ก็วันที่1นะครับ วันที่1มีนา 2566 นะครับ สายๆวันเสาร์นะครับ วันนี้ลุงกล้าก็จะมีบอนสีแบ่งนะครับ แบ่ง อันนี้ราคานะครับ ราคาพิเศษสุดๆนะครับ พิเศษสุดๆต้อนรับเดือนมีนานะครับ ก็ มีเดือนเมษานะครับ เดือนเมษาวันที่1เมษาขอโทษทีนะครับ เดือนวันที่1เมษายนนะครับ ก็เป็นวัน ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะครับ ก็จะซื้อต้นไม้ไปฝาก ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ต้นไม้ก็เป็น ความหมายดีๆนะครับสำหรับ การซื้อฝากผู้ใหญ่นะครับ ก็มีอะไรมาแบ่งปันบ้าง ก็วันนี้ราคาพิเศษสุดๆนะครับ ราคาเซลล์เลยนะครับ ลดราคากันไปเลยนะครับ ราคารวมส่งนะครับ ราคารวมส่ง มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ก็รีบ F รีบ F นะครับครับ ก็มาเริ่มกันที่กระถางแรกนะครับ ก็จะเป็นหน่อนะครับ เป็นหน่อ อันนี้ก็จะเป็นณเมืองนนท์หน่อนะครับณเมืองนนท์แผงนะครับ เป็นหน่อนะครับ หน่อสวยๆเลยนะครับ ด่างสวยๆประมาณนี้เลย ก็ ลุงกล้าก็ขอขายในราคาที่ 260 บาทนะครับ รวมส่งอยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะครับ กระถาง 6 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นหน่อนะครับ 260 นะครับ แล้วก็กระถางนี้ก็จะไปอยู่ในกระถาง 4 นะครับก็สามารถอัพกระถางได้นะครับ ก็คือลูกค้าซื้อ รับต้นไม้แล้วก็ขอให้พักต้นไม้ไว้สัก 7 วันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางได้นะครับ สำหรับการเปลี่ยนดินเนี่ยก็คือเราใช้ดินเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มดินเข้าไปนะครับไม่ต้องล้างรากนะครับ อันนี้เป็นมณีวาสนานะครับ อยู่ในกระถาง 4 ก็ 260 บาทเช่นกันนะครับ ป้ายสวยๆนะครับ ป้ายสวยๆนะครับ เรามาดูที่ถาดนี้นะครับ ถาดนี้ก็ กระถางนี้ก็อยู่ในกระถาง 4 นะครับ เป็นรัตนสินครับ100 บาทรวมส่งนะครับพรหมพิมาน100 บาทรวมส่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อพรหมพิมานนะครับ อันนี้ลุงกล้าก็ขอขายในราคาที่150 บาทนะครับ ก็อยู่ในกระถาง 6 นะครับพรหมพิมานนะครับ ประมาณนี้เลยนี่ สวยๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอสงไขยนะครับ อสงไขยก็จะมีอยู่ 3 กระถางนะครับ ก็กระถางละ150 บาทนะครับ อสงไขย150 บาท กัดสีแล้วประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพรหมพิมานเช่นกันนะครับ ก็ราคาเดียวกันนะครับ รวมพรหมพิมานกระถาง 4 นะครับ แล้วก็ใบใหญ่ๆ อันนี้สวยๆนี่ก็เป็น นางสุชาดานะครับ นางสุชาดาก็100 บาทนะครับ100 บาท อันนี้จะเป็นพรเจ้าสัวนะครับ พรเจ้าสัวด่างสวยๆไปป้ายประมาณนี้สวยนะครับ สวยสวยประมาณนี้เลยนะครับ มี2กระถางนะครับ พรเจ้าสัวนะครับ ก็ 260 บาทนะครับ260 บาท ลดราคากันไปเลยนะครับสำหรับรายที่แล้วน่าจะ300นะครับรายนี้ก็ลุงกล้าก็ลดราคาให้นะครับเพราะว่า น่าจะส่งวันอาทิตย์นะครับถ้าเกิด ลูกค้าดูแล้วถ้าสนใจก็โทรสอบถามลุงกล้าได้นะครับก็จะส่งให้ภายในวันอาทิตย์ก็คือโอนนะครับโอนวันอาทิตย์นะครับขอเป็นก่อน 11 โมงนะครับก็จะสามารถส่งได้เลยนะครับ ส่งทางไปรษณีย์ EMS นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อลุงกล้าก็ 0954195351 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อณเมืองเป็นชิ้นผ่าของณเมืองนนแผงนะครับณเมืองนนแผงกระถางนี้ก็อยู่ที่ กระถางนี้ลุงกล้าขอที่220 บาทนะครับ220 บาท แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เทพสายรุ้งนะครับเทพสายรุ้งสวยๆนะครับ พาสเทลประมาณนี้นะครับก็400 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถางนี้มีลูกค้ารับแล้วนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงแล้วก็กระถางนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรหน้าแดงนะครับ ป้ายฮับฮาร์ประมาณนี้เลยนะครับฮับฮาร์กระถาง4นะครับก็อยู่ที่400 บาทนะครับมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชร แล้วก็จะมีเทพสายลุ้งเทพสายลุ้งอยู่ในกระถาง 5.7 อีก3กระถางนะครับ3กระถางนี้ต้นโตมากนะครับต้นโตนะครับ สูงกับเกือบฟุตแล้วครับอันนี้นะครับ เทพสายลุ้งนะครับก็280 บาทอ่ะลดราคากันไปเลยนะครับเซลล์นะครับเซลล์เลย3กระถางนะครับมี3กระถางเทพสายลุ้ง3กระถาง260 บาทนะครับ ในกระบะอันนี้ก็จะมีนี่น่าจะได้แล้วนะครับน่าจะได้แล้วก็น่าจะเป็น สาวนครชัยศรีนะครับสาว น่าจะเป็นศิรานักป่านะครับศิรานักป่าด่างเหลืองประมาณนี้นะครับมี2กระถางสนใจก็ <coughs> โทรสอบถามลุงกล้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เมืองเกาะเกร็ดนะครับอันนี้ด่างน้อยหน่อยนะครับก็ ปล่อยถูกครับปล่อยถูกยังไงก็โทรสอบถามลุงกล้าได้นะครับ โทรสอบถามลุงกล้าได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันตู้นี้นะครับว่าตู้นี้มีอะไรแบ่งบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับบอนสีวันศุกร์ก็ เป็นตับวันนะครับตับวันก็เริ่มกัดสีประมาณนี้แล้วก็แบ่งให้นะครับแบ่งได้นะครับ อันนี้มีหัวแล้วนะครับมีหัว แล้วนะครับวันศุกร์ ถ้าเพื่อนๆสนใจเอาไปผ่าขยายพันธุ์ก็ได้นะครับอันนี้นะครับ บอนสีวันศุกร์นะครับ บอนสีวันศุกร์อันนี้ก็จะเป็นบอนกราบนะครับ พรณพันธ์อยู่ในกระถาง 5.7 นะครับก็โทรสอบถามได้ อันนี้ก็จะเป็น สยามนฤมิตนะครับสยามนฤมิตนะครับสองกระถางนี้นะครับลุงกล้าก็ขอไปในราคาที่150 บาทนะครับ150 บาท เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับสยามนฤมิตนะครับ มาดูในตู้กันว่ามีอะไรแบ่งบ้างนะครับแบ่งบ้าง ก็ยังไงก็โทรสอบถามลุงกล้านะครับที่ 095 นะครับ 095 419 5351 นะครับ 419 5351 นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับตู้นี้เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว อ๋อนี่มีอันนี้เงินหนานะครับเงินหนา100 บาทนะครับบอนสีเงินหนา100 บาทนะครับมี2ต้นใน1กระถาง อันนี้เป็น มณีล้อมเพชรแผงนะครับแผง นะครับก็กระถางนี้ก็260 บาทนะครับ อันนี้เป็นพรเจ้าสัวต้นแม่ต้นตั้งแม่เลยนะครับต้นตั้งแม่เลย มันนี่ พรเจ้าสัวนะครับด่างสวยนะครับมีทั้งหมดอยู่6ใบนะครับ6ใบก็320 บาทนะครับ350ดีกว่าครับเพราะว่ากระถางใหญ่นะครับค่าจัดส่งก็ประมาณ100ละอันนี้ นะครับ350 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น นพเก้านะครับต้นโตแล้วนะครับต้นโตแล้วก็ กระถาง4ก็สามารถเปลี่ยนกระถางได้นะครับมีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6ใบนะครับป้ายสวยๆประมาณนี้นะครับ ป้ายเหลืองป้ายเขียวนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นพเก้านะครับก็ ปล่อยให้ในราคาที่180 บาทนะครับ180 บาทต้นโตแล้ว แล้วก็จะเป็นเทพอักษรานะครับเทพอักษราป้ายสวยๆประมาณนั้นเลยนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ เทพอักษราก็ปล่อยในราคาที่200 บาทนะครับ200 บาท ประมาณนี้ประมาณนี้ น่าจะมีประมาณนี้แล้วละ ว่าบอนสีน่าจะเหลือน้อยนะครับแล้วก็ เหลือน้อยเพราะว่าตอนนี้ลุงกล้าก็น่าจะกลับมาทำ ทุเรียนนะครับทุเรียนระยองถ้า FC ท่านใดที่สนใจนะครับสนใจ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ <coughs> ทุเรียนนะครับทุเรียน เป็นทุเรียนระยองนะครับก็มีดแรกตอนนี้ที่ตัดก็น่าจะเป็น ก้านยาวนะครับก้านยาวหมอนทองชะนีเดี๋ยวรอนิดนึงแต่ว่าสำหรับมีดแรกที่ตัดเนี่ยน่าจะเป็นก้านยาวนะครับก็ ยังไงถ้าสนใจทุเรียนระยองแท้ๆนะครับ ทุเรียนระยองแท้ๆนะครับลุงกล้าไลฟ์จาก จังหวัดระยองนะครับคลิปนี้นะครับอัดที่ จังหวัดระยองนะครับก็สวนก็ <coughs> พรุ่งนี้น่าจะมีก้านยาวอยู่ประมาณสัก50 โลนะครับก็มีเริ่มมีสั่งกันแล้วนะครับ สำหรับต้นแม่นะครับต้นแม่ก็จำหน่ายด้วยนะครับจำหน่ายด้วย ลุงกล้าก็จะเริ่มปล่อยไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ดารานพรัตน์นะครับดารานพรัตน์ก็จะต้นกระถางนี้จะมีหัวนะครับมีหัว มีหัวนะครับแล้วก็ ต้นแม่ก็ดารานพรัตน์ต้นนี้ต้นโตใหญ่เลยนะครับ ก็ฟอร์มประกวดนะครับฟอร์มประกวด น่าจะมีประกวดครั้งต่อไปน่าจะเป็นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ดารานพรัตน์นะครับไซส์ฟอร์มประกวดนะครับ ใบใหญ่หนาเลยนะครับ1 2 3 4 5น่าจะไปประมาณสัก10ใบได้นะครับ ฟอร์มก่อแล้วนะครับ ก็พอดีมิถุนาก็ได้ส่งประกวดได้นะครับ <coughs> สำหรับ <coughs> ดารานพรัตน์ กระโจมนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะดูนะครับนี้ถ่ายให้ดูก่อนเพราะว่ายังไม่ได้แกะนะครับ ก็จะ มีสิริพรนะครับ มีบัวกันหานะครับ มี สาวนครชัยศรีนะครับ แล้วก็มีณเมืองนนท์อันนี้ก็น่าจะติดพี่เขาไว้นะครับ เพราะว่า ส่งไปแล้วเฉานะครับ ก็อาจจะต้อง <coughs> เคลมให้ลูกค้านะครับ สำหรับกระถางกระโจมนี้ก็จะมีนี่ ชายชนนะครับชายชนนะครับ แล้วก็ รัชมงคลนะครับเป็นบอนกาบนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ กระโจมนี้ก็เป็นชายชนเขียวนะครับชายชนเขียว มีของขวัญนะครับ มีณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ต้นแม่นะครับ ก็สอบถามกันก็เข้ามาได้นะครับ เข้ามาได้นะครับ พอดีตอนนี้มันสักประมาณสัก 11 โมงนะครับ 10 โมง 11 โมงก็อาจจะ เปิดกระโจมไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันจะ แต่อันนี้เปิดไว้แล้วนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอ๋ออันนี้ก็จะมีขวัญสลินะครับ ใบไผ่ขวัญสลิอันนี้มีหัวนะครับ มีหัว ใบไผ่ขวัญสลินะครับ ก็สอบถามได้นะครับ สอบถามได้แล้วก็จะมี ชินบัญชรนะครับ ชินบัญชร องค์หญิงทอฝันนะครับ แล้วก็อันนี้ต้นแม่สำหรับพรหมพิมานนะครับ มีหัวพร้อมผ่าขยายพันธุ์นะครับ พร้อมผ่าขยายพันธุ์นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สนใจก็ โทรนะครับ โทรหาลุงกล้าได้เลย แล้วก็ เรื่องการโอนเงินนะครับ หรือว่าช่องทางการติดต่อเนี่ย เดี๋ยวลุงกล้าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใต้คลิปนี้ ก็ ฝากเบอร์ไว้นะครับ 0954195351 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักก็อาจจะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ช่วงอาทิตย์หน้านี้ก็จะ ทำในส่วนของเรื่องทุเรียนนะครับ ทุเรียนระยอง ถ้า FC บอนสีนะครับของลุงก้าถ้าสนใจเป็นทุเรียนระยองแท้ๆนะครับ ก็สามารถสั่งจองได้นะครับ สั่งจองได้ลุงก้าก็จะรับตามออเดอร์นะครับ รับตามออเดอร์ ก็โทรสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไก่เมรีนะครับ ไก่เมรีต้นสูงใหญ่มากๆ ไก่เมรี หัวใหญ่นะครับ มีหน่อแล้วนะครับ มีหน่อแล้ว ไก่เมรี นะครับ อันนี้ก็พยัคฆ์เมคานะครับ พยัคฆ์เมคานะครับ สอบถามลุงก้าได้นะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ก็ถ้าสนใจก็ F แล้วโอนนะครับ ก็ลุงกล้าก็สามารถจัดส่งให้ภายใน วันอาทิตย์ได้เลยนะครับ วันอาทิตย์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่ต้นเล็กอยู่นี่ก็จะเป็นชินบัญชรครับ ต้นเล็กกระถางเล็กถ้าสนใจก็ สอบถามได้นะครับ ต้นละ กระถางละ100นะครับกระถางละ100นะครับ ชินบัญชรนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันที่ 1 เมษาก็ มีประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ